ไม่ว่ายังไงนะลูมีนเธอก็ต้องกลับไปกับพี่
ไม่หนูไม่กลับ
ต้องกลับ
ไม่กลับ
ต้องกลับ
ไม่กลับไม่ว่าพี่จะพูดยังไงหนูก็ไม่กลับเด็ดขาดพอกันที
ทำไมกันล่ะลูมินทำไมถึงได้หมกมุ่นกับผู้ชายถึงขนาดนั้นฉันเป็นพี่เธอนะในเส้นเรื่องหลักของเธอเธอต้องตามหาพี่ชายไม่ใช่หรือไงไม่ใช่มามัวแต่ทะเลถลายอยู่แบบนี้อย่างนี้มันใช่เหรออ่อยผู้ชายเขาไปทั่วทำตัวยังกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นกับพี่อย่างนั้นแหละโถ่เว้ยสภาพ
พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ต้องทำมาเป็นว่าหนูรู้นะว่าในเส้นเรื่องหลักของพี่พี่ก็ไม่ได้ตามหาหนูเหมือนกันพี่เอาแต่อ่อยสาวไปทั่วจนแทบจะไม่มีเวลาตามหาน้องไม่สิจริงๆแล้วนะมีแต่เอาเวลาไปอยู่กับสาวหมดแล้วยายนางอายากะกับยายโนเอลนั่นมันเป็นใครกันฮะ
เราค่อยๆพูดกันก็ได้นะลูมินคนที่บอกไม่ต้องรีบแล้วเราจะได้พบกันในที่สุดก็คือเธอเองนะ
อ๋อเพราะแบบนั้นก็เลยเอาเวลาไปอ่อยสาวหมดสินะไอพี่เลวเว้ย เชิญพี่ไปอ่อยสาวต่อเถอะไม่ต้องมาเสียเวลาตามหนูอีกไม่ว่าพี่จะพูดยังไงหนูก็ไม่กลับเด็ดขาด
เธอรู้ใช่ไหมว่าพี่คงจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆนะลูมิน
ได้งั้นเรามาตัดสินกันให้จบๆจะได้ไปอยู่กับผู้ชายต่อสักที
ในหัวของเธอคงไม่มีพี่อยู่แล้วสินะในหัวคงมีแต่ผู้ชายหมดแล้ว
ตัวเองก็ไม่ต่างกันจากหนูแท้ๆเลิกติดผู้หญิงได้แล้ว
เลิกติดผู้ชายได้แล้ว